ฉันก็คงอ่านแต่คงไม่ตอบ เพราะว่าคำตอบคือเธอมีเขา มันเพื่อ
SLC Clinic เราพร้อมดูแลทุกมิตินะฮะไม่ว่าจะเป็นปัญหาความไม่มั่นใจด้านไหนนะครับเรียนเชิญเพิ่มเติมครับพี่ศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์
โบดูเมื่อไม่เจ็บแม่
<laughs> เฮ้ยผมว่ามีหลายคนสนใจนะ
จริงๆ
ใช่ คือเราเห็นแบบเนี่ยอ๋อแต่จะว่าผู้สูงวัยก็ไม่ได้
มีแต่วัยรุ่น
พูดคำนี้ไม่ได้ด้วย
มีแต่วัยรุ่น
ผมไม่ได้พูดนะเมื่อกี้
อันนี้ทักทายหรือบ๊ายบายจะแม่
<laughs> นี่ผมว่าแบบหลายๆคนก็สนใจดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ
จะได้มีแรงมาเจอกันด้วย จะได้มีเขาเรียกว่าจะได้มีหน้าสวยๆอ่ะไว้เจอกันด้วย
สดใสนะฮะ
ครับ
พูดลอยๆแล้วกันนะ SLC เขามีเครื่องมือที่มีนวัตกรรมนะฮะเน้นในการกระชับผิวหน้าลดเลือนริ้วรอยแผลเป็นนะไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้นนะครับทำเสร็จเที่ยวต่อได้เลย น่าสนใจแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแจมครับไม่กล้า
แจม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  ดีเลยขอบใจมากขอบใจมากอย่าจับมือ อย่าดึงอย่าดึงมือ หล่อมาก แจมหล่อมากลูก
แม่ทำไมมาช่อใหญ่ยังไง
หลายคนค่ะ
ครับ
ขอมือหน่อยลูกมือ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 หน่อยมือหน่อย ขอมือหน่อยลูกคุณค่ะ
เฮ้ยแก่แล้วเหรอไหนบอกว่าวัยรุ่นไง
ขอมือหน่อยลูก
ครับ